โอเค สวัสดีเพื่อนๆ camper ครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวตัวแขวนหม้อ แบบนี้ ตัวเนี้ยจะมีขนาด 2 ขนาดนะครับ คือ L กับ M แต่อันนี้ผมเอาไซส์ M มา เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่า ข้างในมันเป็นอย่างไร ชึบ เขาก็จะมีขาตั้งมาให้นะครับ พร้อมกับ ถุงใส่ แล้วก็ ตะขอแถมมาให้ 4 ตัว ตะขอแถม 4 ตัวเดี๋ยวเราประกอบกันดูนะครับ ตัวนี้เขาก็ถือว่าจัดเก็บดีนะครับ เขามีตีนตุ๊กแกมาให้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ จะได้จัดเก็บได้เป็นระเบียบนะครับ 2 อัน การประกอบ ด้านในก็จะเป็น เสาโครงอลูมิเนียมนะครับ มันจะประกอบด้วย เชือกยืดนะครับ มีเชือกยืดด้วย แล้วก็ มีในส่วนของที่มันเป็นสลิงนะครับ เป็นสลิง เดี๋ยวเราประกอบดูครับ เดี๋ยวผมจะมาไขข้อ สงสัยให้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนสงสัยเหมือนผมแหละ โอเคครับ ครับ เดี๋ยวมาวัดขนาดดูนะครับ ว่ามันขนาด ความยาวมันเท่าไหร่ แต่ความหนาผมไม่มี เขาเรียกว่าอะไรเวอร์เนียนะ ผมก็ไม่รู้ผมจะวัดได้หรือเปล่า เส้นผ่าศูนย์กลาง 2 เซนติเมตรนะครับ ไม่ถึง 2 หรอก 19 1.9 มิลนะครับ ความยาวตัวนี้ 74 เซนติเมตรนะครับ ความยาว ความสูง ตรงนี้ ที่แขวนสูง 66.5 นี่ผมเชื่อว่าทุกคนสงสัยว่าตัวเนี้ย มันเป็นแบบไหน ทีแรกผมก็สงสัยทีแรกผมจะไม่ซื้อหรอกนะ มันเป็นกากบาท เอ๊ะมันเอากากบาทมันมาคร่อมได้ยังไง มันถึงเป็นอันเดียวกันวะ นี่นะครับ มันกากบาท มันเป็นกันแบบนี้เนี่ย ยืด ตัวนี้เป็นสลิง ตัวนี้เป็นปลอก สวมเข้าไป แล้วส่วนตัวเนี้ย นี่ เป็นแบบนี้ เห็นไหมมันมี2ชิ้น แล้วก็เสียบเข้าไปในรู มันมีรูอยู่ตรงนี้ เสียบเข้าไป ฟึบ ฉลาดดีว่ะ ชึบ ผมโง่เองแหละ ผมก็อยากรู้ว่าที่ซื้อมาเพราะมันอยากรู้ไง เฮ้ยมันกากบาทยังไงวะ มันขาย มันถึงเป็นอันเดียวกัน เห็นไหม แล้วเวลาเก็บเนี่ย มันเป็นชิ้นเดียวกันหมดเลยนะ อ่ะ นี่ ส่วนตะขอนะครับ ตะขอตัวนี้ เขาแถมมาให้4อัน 4อัน มันไม่ โอ้โห มันมีเหลือที่แขวนของอีกตั้งเยอะ ผมก็ไปสั่งมาเพิ่มอีก มันจะมี2ขนาด มีไซส์เล็ก ใช่ไหมวะ เดี๋ยวได้ขอสักครู่นะครับ มันจะมีไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่ ผมไปซื้อไซส์เล็กมา มันใส่กับตัวนี้ไม่ได้ ไซส์เล็กเนี่ย ดูขนาดนะครับ ขนาดมันไม่เท่ากันนะครับ ขนาดมันไม่เท่ากัน อันนี้คือเล็ก อันนี้คือใหญ่ ผมซื้อไซส์เล็กมา มันใช้กับตัวนี้ไม่ได้ ใช้กับตัวนี้ไม่ได้ มันเล็กกว่าตัวนี้ประมาณสัก 4-5 มิลน่ะ ครึ่งเซนเลยล่ะ คือถ้าเกิดมันเอามาคล้องเนี่ย หักแน่นอน อ๋อ นี่มันมีไซส์ 19 มิล แล้วก็ 12 มิลนะ นี่นะครับ ถ้าเกิดเราจะไปซื้อห่วงตัวนี้มาเพิ่มนะครับ เราจะต้องใช้ 19 มิลนะครับ ถึงมันจะเป็นไซส์ M ก็เถอะ ไอ้คานตัวนี้มันจะเป็นไซส์ M ก็เถอะ แต่ต้องใช้อย่างน้อยก็ 19 มิล ถ้าไปซื้อ 12 มิลเหมือนที่ผมเคยซื้อมาก่อนนะ มันเล็ก มันใส่ไม่ได้ครับ มันเล็กไป มันถ่าง เดี๋ยวมันจะหักเอา มันจะเสียของไง ก็จบการรีวิว ไม่ดีรีวิว เรียกมาแนะนำแล้วกัน เวลาจะซื้อของเนี่ย ดูนิดนึงแล้วกันเนาะ อย่าพลาดเหมือนผมแล้วกัน ผมโง่มาหลายรอบแล้ว โอเคครับผม บ๊ายบาย